สวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้อยู่เกม Roblox เช่นเดิมผมมันไม่อยู่ในแบบ Weapon Fighter Simulator ผมก็คือ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมน่าจะจำลองการใช้ดาบ แต่ว่าผมเลือกดาบแล้วก็ผมก็ลองเล่นไปบ้างแล้วผมก็คือมันให้ทำลายอะไรอะไรแบบนี้ผมมันให้ทำลายมันเหมือนเป็นที่ตั้งอะไรสักอย่างเนี่ยผม Attack อ๋อ มันเนี่ยครับผมแบบนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเกรดดาบตรงไหนตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดมั่วๆนะ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นหนังสือ ไอเทมอะไรไม่รู้ โอเค อันนี้อะไร Robux ให้เติม เขาให้ไปทางเนี้ย ตามลูกศรไป เพราะว่าผมเล่นมาได้สักพักแล้ว โอ้เพื่อนมีดาบด้วย แฟน newbie disconnect แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย ผมจะไปยังไง มันได้ตามลูกศรไปเนี่ยครับผมไปไม่ได้เนี่ย หรือต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเหรอ เออ น่าจะใช่ แล้วผมจะไปยังไงอะลูกศรมันมีแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เหรอ นี่คืออะไร Legendary Pity ผมกดไป เอ้ย ได้อันนี้ ได้ดาบอันใหม่ อ๋อ มีสวมใส่สองอัน มี60เหมือนต้อง ไม่รู้เก็บพลังไปทำอะไรนะ ผมไม่แน่ใจมัน มา เดี๋ยวเรามาฟันกันต่อ มีสองอันก็จะสะดวกขึ้นนะผม โอเคปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้20ต่อไปก็ไปทำอันนี้อึ๊บ โอ้อันนี้ร้อยกว่าอัน เออผมไม่เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้มันนิดเดียว จำลองการใช้ดาบผมโอเคมาอะเรามานี้กันเลยผม อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ แล้วก็อันนี้ต้องมี60อันใช่ไหมแล้วก็เอาไปซื้อตรงโน้นโอเค ผมว่าน่าจะใช่ ไปโอเค ครบ60แล้ว โอเค เกินแล้ว ไปซื้อกันนะผมอันใหม่ โอเค ผม60 60ซื้อเลยผมมาสุ่มดาบอันใหม่กัน ซื้อสิ โอเค Legendary Pity นะผม โอเค ด้านใหม่ เอ้ย มันก็อันเดิมไหม อันเดิมนี่นะ ไม่ใช่อันใหม่ผม ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ โอเค งั้นเราไปฟันกันต่อผม โอเค ฮึบ ฮึบ เอ้ย ได้16ได้42เหมือนต้องอัปเกรดดาบไปเรื่อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ เจ้าดาบจงทำลายไปซะ ปึ๊บ นี่คือการสั่ง โอเค ได้แล้ว ได้62ผมก็ไปสุ่มอันใหม่ อันนี้ เหมือนเป็นที่สวมใส่ดาบ โอเค ซื้ออีกอันนึงครับผม โอเค ได้เดิม เอ้ย อันใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันเดิมมาแหละ แต่ว่าแค่เป็นดาบแบบใหม่ แบบที่ผม มีอีกอันนึงครับผม ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ตรงข้างบนข้างล่าง โอเค แล้วไงต่ออะแล้วผมจะไปไหนต่อ ผมจะต้องไปลูกศรตามลูกศรไปเหรอ เนี่ยไปไม่ได้เนี่ย เนี่ยแล้วผมจะไปยังไงอ่ะ มันไปไม่ได้เนี่ยลูกศรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าพลังไอ้นี้มันทำอะไรได้ ผมไอ้พลังสีส้มๆอะไรสักอย่างผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟันต่อแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงผม เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อย จงโจมตีมันซะ นี่ นี่ ได้ตั้งอันนี้ ตอนนี้ได้ไหม โอ้อันนี้หลายอันไม่เอา เอานี้ เออ อันนี้แหละไม้ พอได้อยู่ จงโจมตีมันซะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ได้ละ 62 อันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้ง่ายกว่า wood pile นี่เป็นไม้ โอเค ไปสุ่มต่อ ถ้าสุ่มแล้วมันเต็ม แล้วเราจะเอาไปเก็บที่ไหนอะสุ่มสุ่มสุ่ม สุ่มสุ่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ได้ใหม่ ice shower โอเค ได้ ice shower งั้น SQ เรา sell อันไหนดี sell อันนี้แล้วกัน แล้วก็สวมใส่อันนี้ เย่ ได้ ice shower แล้ว เราทำลายพวกไหนได้บ้าง แป๊บนึงนะ ผมทำลายนี้ก่อน จงทำลายนี้ซะ โอเค เฮ้ย อันนี้ก็ทำลายเร็วเหมือนกัน เอ้ย อะไรเนี่ย มันจะทำอะไรเนี่ยเพื่อน โอเค เราทำลายนี้ดีกว่า เฮ้ย เพื่อนนายแย่งเรา นายชอบแย่งเรา เฮ้ย อะไรของนายเนี่ยเพื่อน เราจะไปทำของเราบ้างได้ไหมเนี่ย โอ้โห เล่นแบบนี้นี่มึนตาผมดาบลอยไปลอยมา อันนี้ก็ผีเนี่ย ไม่ใช่ละ โอเค มา ต่อครับผมต่อ นี้ทำลายง่ายเหมือนกันนะผม เพราะว่ามันจะนี้ โอเค ทำลายต่อไปยาวๆ เป็นสายฟ้าผม โอเค ได้แล้ว ได้ตั้ง197อันไปสุ่มดีกว่า ได้สุ่มได้ตั้ง3ครั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหนหรือเปล่า ซื้อ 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 สุ่ม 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 2อันเลยเหรอ ได้ไฟอันเดิม ไม่เอา ไม่เอา เอาอีกอันหนึ่ง ผมขออันดีๆอ่ะ เออ โอ้ อันเดิมอีกแล้ว เอ้ย อันเดิมไหม อันเดิมแหละ อันเดิม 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 โอเค อันเดิมหมดเลย ขายไป เอ้ย เดี๋ยวมัน fill ได้เหรอ ก็คือ fill select ฮะ เรา fill อะไรได้บ้าง เนี่ยเหรอ fill select นี่คืออะไร สวมใส่ได้ แล้วไงต่อ เราค่อยไปทำลายต่อ หรืออะไร เอ้ย ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ทำลาย diamond ดีกว่า โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แข็ง ไม่เอา เอา iron นี้ดีกว่า จงทำลายมันซะ โอเค ได้82มา เรามาทำลายกันต่อ ปึ๊บ ก็แบบนี้ใครรู้หรือว่าเล่นยังไงก็ช่วยบอกผมหน่อยนะผมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ถ้าใครรู้อะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บ โอเค พลังไอ้สีส้มๆข้างบนเพชรไม่รู้มันทำอะไรได้ผมมาเราไปสุ่มอันใหม่กันเลย สุ่มสองอันเลยไหมสุ่ม auto เลย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยได้อันใหม่ Ice Hammer โอเคงั้นสุ่มอีกอันหนึ่ง ได้อันเดิมโอเคไม่เป็นไร เราได้อันใหม่ก็ดีละมาเดี๋ยวเรามาสวมใส่อันใหม่กัน sell ไปอันนี้ อันนี้ด้วย แล้วก็ sell อีกอันหนึ่งด้วย แล้วก็ใส่นี้ เย้ได้ค้อน ค้อนทำอะไรได้บ้าง ทำลายได้บ้าง อันนี้ที่มันแข็งๆอันนี้ได้ไหม จงทำลายซะ วันนี้โอเคนี่แข็งกว่า เหมือนสั่งให้ค้อนเป็นธาตุยังไงไม่รู้ผมก็คือสั่งให้ทำลายอะไรแบบนี้ จำลองการใช้ดาบ นี่การจำลองการใช้ดาบจริงด้วย ดาบมีพลังจิตลอยเองได้ ไม่น่าเชื่อผม ดาบ มันลอยเองได้ไงเนี่ย เราต้องถือไม่ใช่เหรอ โอเคไม่เป็นไรปึ๊บ อันนี้เพชรแข็งครับผม ไม่ต้องทำลาย ตรงนี้คืออะไร รูปลา เป็นรางวัลเหรอ ไม่ต้อง แล้วผมจะเอาแบบ ผมจะเอาเงินไปทำอะไร เอาเงินมาสุ่มดาบแบบนี้เหรอ แล้วไงต่อ ก็ไม่แน่ใจผม เพราะผมไม่เคยเล่นนะผม มีปุ่มอะไรให้เพิ่ม trading ก็มีนี้ มีนี้ แล้วก็มีนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองดูว่าผมว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้างผม อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมในนี้มีอะไรไหม เปิดประตูไม่มี โอเค ไม่เป็นไรผม แบบนี้มันไม่รู้สนุกหรือเปล่า มีคนเล่นกี่คนเนี่ย โอ้ทำไมมีเยอะทำไมผมอยู่ตรงนี้คนเดียวผมไม่แน่ใจหรือว่าเพื่อนเขาไปโลกอื่นกันหมดแล้ว เดี๋ยวลองทำอะไรอัน ฮึบ ฮึบ จึ๊บ โอเค ได้แล้ว ง่ายๆผมแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ง่ายผมแบบนี้ โอเคผม อ๋อ มันจะ spawn เรื่อยๆผมถ้าเราทำลายไหน โอเค ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ อัพไลน์โอ้ นี่แข็ง iron เป็นเหล็กครับผม แต่อันนี้แข็งกว่าผมเพชร เก็บเก็บเก็บ อันนี้แข็งไม่เอา พอแล้ว โอเค งั้นผมไปสุ่มอีกแล้วกัน มีเงิน 471 บาท ไม่รู้เป็นไรครับผม สีฟ้า เหมือนเป็นเพชรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรามากดสุ่มกันนะผม อะไร multi open fast open เอาคูณ2เราจะได้อันใหม่ไหม มาดูกัน อยู่เกียร์อันเดิมครับผม ค้อนใหม่เถอะ ค้อน โอ้ อันเดิมอีกแล้ว ผมได้ไปแล้วค้อนอ่ะ เอาอันใหม่ได้ไหม อีกอัน อันเดิมอีกแล้วผมขออันใหม่เถอะ เหลือกี่บาท โอ้เหลือเฟือ โอเคฟิวฟึบฟึบ โอ้ได้อันเดิมโอเคเดี๋ยวเอามาฟิวชั่นกันนะผม ไม่แน่ใจว่าฟิวมันทำไงว่าเอามาผสมรวมกันเหรอ ฟิวอะไรได้บ้าง ฟิวอะ มันทำให้ดาบนี้เหรอ ฟิวอะฟิวอะ อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจอะผม ลองอันนี้ดิอันนี้ fuse select มันฟิวได้เหรอ เออลองฟิวดูลองฟิวดู select โอเค ตอนนี้เหลือกี่อันแล้วเนี่ยเหลืออีกอันหนึ่ง โอเค มีสามอันตอนนี้เอาไปฟิวหมดแล้ว โอเค ชึบ ชึบอันนี้แข็งอยู่โอเคครับผมงั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับผมเป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมนะผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมแล้วก็ใครรู้ข้อมูลหรือว่าวิธีการเล่น map นี้ก็สามารถบอกได้ผมโอเคครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ